ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ 3 ชุดนะครับ ระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ชุดที่2ครับ แล้วก็ชุดที่3ครับ จะเลือกชุดไหนดีครับ 1 2 หรือ 3 ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับ ของคนที่เลือกไพ่ชุดหนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยรวมนะครับมันก็มีโอกาสที่จะ work มากพอตัวแล้วก็ไปได้สวยนะครับในระดับหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าคุณต้องอ่อนน้อมถ่อมตนหน่อยครับ และไม่เอาแต่ใจตัวเองครับ แล้วก็ อดทนทำงานหนักนิดนึงครับ แล้วก็ดีลคนที่มีอิทธิพลในเป้าหมายคนที่เป็นครับ และทำจิตใจให้อ่อนโยน ถ้าปรับตามนี้นะครับ work มากพอตัวครับ โดยรวมก็ถือว่าดีอยู่นะครับ แล้ว ดวงช่วงนี้อาจจะมีข่าวดีเรื่องบุตรก็ได้นะครับ โอเคสำหรับคนทองเนาะ โอเค มาที่ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่2นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับดู โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่มันพอไปได้อยู่นะครับ แต่มีบางอย่างที่เป็นอุปสรรคนะครับ แต่อยากให้เกือบทุกด้านดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณก็ต้องอดทนนะครับ สู้อุปสรรคหน่อยครับ ชัดเจนในเป้าหมายหน่อยแล้วรู้จักทำตัวให้น่ารักกับผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วบอกเกือบทุกด้านก็จะได้ work มากพอตัวเช่นเดียวกันนะจ๊ะตัวเองค่ะนะคะ มาที่ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุด3นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูกันครับ โดยรวมนะครับ มันก็มีอะไรที่ drop ไปบ้างนะครับ แต่ก็ถ้าอยากให้เกือบทุกด้านดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องศีลห้าบริสุทธิ์ครับทันคนหน่อยพร้อมมูเจ้าที่เป็นครับ และพูดจาดีแล้วเกือบทุกด้านจะค่อยๆดีขึ้นอย่างค่อยเปลี่ยนกันไปนะครับ แต่ถึงแม้มันอาจจะหนักไปบ้างนะครับ แต่ก็สู้ๆแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ดวงชะตาประจำนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับดวงชะตาประจำนี้นะครับ ถ้าจะตีไพ่แล้วนะครับ ระหว่างชุดที่ไหนเด่นสุดครับ1 2 หรือ 3ครับ อาจารย์ขอตีไปให้ ชุดที่1เด่นสุดนะครับ เพราะว่ามีแต่ไพ่ค่อนข้างดีพอสมควรครับ แล้วก็ไพ่เสียแทบจะไม่มีเลยครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็จบลงแค่นี้ครับด้วยแล้วครับ ผมอาจารย์จีรพัชน์ เจียกหมอดูนี่ สวัสดีครับ